เห็นเราเห็นหลายปีแล้วครับผ่านมาเติมน้ำมันแล้วก็เห็นมาจะเอารถเก๋งครับ ไปรถเก๋งก่อนเขาแนะนำว่ามีรถปิกอัพที่โดนใจข้างหน้าไปรถคันนี้แหละครับ
วันนี้ น่าจะเป็นวันสุดท้ายของปีนี้นะครับ น้องธนันมาออกรถโตโยต้ารีโวนะครับ มาดูรถด้วยตัวเองไหม
ดูรถตัวเองครับผม
มาดูรถตัวเองเลยนะ
ครับผม
แล้วก็ มาเลือกรถที่ร้านนี้ได้ยังไงครับ
แล้ว มันเห็นเราเห็นหลายปีแล้วครับผ่านมาเติมน้ำมันแล้วก็เห็นทุกวันทุกวัน
โอ้โหแสดงว่ามั่นใจ
แล้วก็ สังเกตทุกวันทุกวันไม่ไปร้านเลยเดียวกัน
นะครับ
มามันผ่านตรงมามันอยู่ใกล้ด้วยครับ
<laughs>
ก็แวะมาเข้ามาดูที่แรกก็เข้ามาดูเฉยๆครับไม่ได้คิดออกเดินมาจะเอารถเก๋งครับ ไปรถเก๋งก่อนเขานึกว่า แนะนำว่ามีรถปิกอัพที่เขาเซลล์แนะนำมามีรถปิกอัพ ผมก็เลยมาโซนรถปิกอัพ แล้วก็ไปคันสีดำคันนั้นก่อนครับ สองจุดสี่เหมือนกันเกียร์ออโต้ เพราะว่าจะออกคันนั้นแหละที่แรกก็เดินมาดูข้างหน้าก่อน ก็ดูราคาไปเรื่อยก็มาโดนใจข้างหน้าไปรถคันนี้แหละครับ ก็เลยได้ เขาก็แนะนำว่าจองก่อนไหมทำสัญญาก่อนไหมถ้าทำผ่านก็โอเคไม่ผ่านก็ไม่เป็นไร ลองทำดู
ครับ
ไปเซ็นสัญญาหนึ่งพันบาทครับ
ครับ ชอบรถไหมครับ
แล้วก็ ชอบอยู่ต่อรุ่นโตโยต้าอยู่แล้วครับ
ครับชอบรถโตโยต้าอยู่แล้วครับครับ รถที่ร้านซันนะครับ เราผ่านการตรวจเช็คนะครับ พร้อมขับเหมือนสภาพป้ายแดงนะครับไม่ต้องห่วงเรื่องเกียร์นะครับเรื่องเกียร์เรื่องคลัตช์นะครับเพราะเรา มีการทำใหม่เปลี่ยนใหม่ให้แล้วนะครับถ้ารถมันคลัตช์สูงนะครับ เอาถ้าถ้าไปขับแล้วคลัตช์สูงนะครับเอาเข้ามาให้เราทำได้นะถ้าเราเวลาเปลี่ยนคลัตช์สูงนะ
ครับผม
คลัตช์คลัตช์เตี้ยไม่เป็นไรครับเวลาคลัตช์เตี้ยคือเวลาเปลี่ยนคลัตช์คลัตช์เราจะกดไปแล้วเปลี่ยนเกียร์ได้เลยแต่ต้องมาเปลี่ยนเกียร์ตอนคลัตช์สูงๆเนี่ยให้ผมมาทำให้ได้เลย
ครับผม ครับ
นะครับเพราะนี่คือ การตรวจเช็ครถนะครับว่ารถไม่แท้คลัตช์ คลัตช์ใช้งานหนักมาหรือเปล่านะครับให้มันสัมพันธ์กันนะครับนี่ครับรถที่ร้านซันวันนี้ก็นะครับ ต้องขอบคุณน้องนนทนันชัยครับนะฮะ นะครับที่ออกมารถวันท้ายวันสิ้นปีนะครับเป็นลูกค้าคนสำคัญของเรา
แฟน
รถซื้อรถที่ร้านซันนะครับ เหมือนมีอู่ของตัวเองนะครับน้องนันนันหมดรับประกันแล้วเอารถเข้ามาเช็คฟรีได้
ครับผม
นะครับสงสัยตรงไหนเสียอะไรเสียโดยเฉพาะจานเบรกนะครับ
ครับผม
เนาะถ้าเบรกหมดถ้าไม่รีบเปลี่ยนเดี๋ยวจานเบรกจะเสียตามไปด้วย
ครับผม
จานเบรกพวกนี้ จะไม่จะไม่ต้องเปลี่ยนเลยตลอดอายุการใช้งานถ้าเราเปลี่ยนผ้าเบรกทันทันท่วงทีอย่างเงี้ยนะครับถ้าถ้าอื่นสงสัยอะไรมาก็ถามเข้ามาในไลน์ได้
ครับผม
ผมจะคอยคอยแนะนำให้นะครับซื้อรถจากที่ร้านซันนะครับเหมือนมีผมเป็น เอส เอ นะครับเป็น Service Advisor และมีอู่ของผมเป็นอู่ของตัวเองด้วยนะครับ นะครับท่านใดนะครับจะซื้อรถมือสองไม่ว่าจะปีเก่ามีใหม่แวะเข้ามาดูรถที่ร้านซันก่อนนะครับนะฮะแล้วคุณนะครับ ลองมาตัดสินใจดูนะครับว่าสภาพรถที่สวยๆเนี่ยสภาพ ผ่านการใช้งานเนี่ยสภาพดียังไงนะครับอุ่นใจได้นะครับซื้อรถที่ร้านซันเหมือนมีอู่ของตัวเอง ครับมาหาผมที่แรกนะครับได้รถใช้แน่นอน ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ